ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นะครับเนาะก็ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับประจำวันพุธกันอีกเช่นเคย แล้วก็เป็นการจัดอันดับตามคำขอกันอีกแล้วนะครับสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมได้ขอเกมแนว fan-made หรือว่าแนวแฟนเกมเนี่ยที่ทำขึ้นมาให้เราเล่นนั่นเองนะครับใครที่อยากลองเล่นเกม fan-made นะครับหรือว่าเกมที่ผู้เล่นเนี่ยสร้างขึ้นนะครับก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นกันได้นะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย สำหรับเกมแรกเนี่ยก็จะคนที่ชอบเล่นเกมแนวต่อสู้แล้วก็อยากหาเกมแนวต่อสู้ที่เป็นแนวสไตล์อนิเมะเล่นอยู่นี่ครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Bleach วี เอส Naruto นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมต่อสู้ที่ทำออกมาคล้ายตัวของใน พี ซี เลยภายในตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวต่อสู้ที่รวบรวมตัวละครในสองซีรีส์นะครับเราเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปเลยแล้วก็ภาพกราฟิกภายในตัวเกมนะครับก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แน่นอนเพราะว่ามันจะออกแนว pixel art ภาพในการเล่นก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นไปลองโหลดไปลองเล่นกันดูได้นะ เกมที่สองเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Watch Dogs True Fan Make นั่นเองนะครับก็ภายในตัวเกมนะครับจะทำออกมาคล้ายตัวของ Watch Dogs ภายใน พี ซี เลยแต่ว่าก็อาจจะไม่เหมือนแต่ว่าภายในตัวเกมเนี่ยก็สามารถวิ่งเล่นหรือว่าเป็นแบบ Open World ได้ด้วยนะครับเราเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการสามารถขึ้นรถได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเปิดเครื่องมือถือสามารถแฮ็กได้เช่นเดียวกันเลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับเกมนี้เนาะก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับเนาะ เกมที่สามเนี่ยก็จะมีชื่อว่า God of War โฟร์ นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกม fan-made ที่เขาทำขึ้นมาคล้าย God of War สี่ เลยนะครับแล้วก็ภายในเกมเนี่ยเราเนี่ยสามารถเดินไปไหนก็ได้หรือว่าทำอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการเลยแต่ว่าส่วนมากเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> ภายในเกมเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับแค่เราวิ่งเล่นเดินชม map ตามที่เราต้องการที่เขาสร้างขึ้นคล้ายๆตัวของ God of War อาจจะมีพวก monster หรือว่าปีศาจบางตัวที่อาจจะสุ่มเกิดให้เราจัดการด้วยนะครับ ภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคเลย ภาพในการเล่นก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สาม ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นกันดูแล้วกันนะครับเนาะ เกมที่สี่เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่แฟนเกมเนี่ยสร้างขึ้นมาแบบใช้ Unreal Engine โฟร์ เลย ซึ่งภายในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีกราฟิกที่สวยงามมากๆคือแบบแสงสีอะไรต่างๆ เหมือนโลกอนาคตเลยนะครับ แล้วก็เราเนี่ยสามารถเล่นในด่านอื่นๆได้ด้วย มันก็จะมีด่านอื่นๆด้วยนะ คือเขาทำมาได้ค่อนข้างจะดูดีแล้วก็ภาพสวยมากๆ มือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้เพราะว่ามันก็จะกินสเปคอยู่เหมือนกันนะครับเนาะภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่สามนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูได้นะ เราก็มาอยู่สำหรับเกมที่ห้าหรือว่าเกมครึ่งทางกันแล้วสำหรับเกมครึ่งทางเนี่ยก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Resident Evil โฟร์ Mobile Fan Make นะครับ ซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยจะทำออกมาในสไตล์ Resident Evil สี่ ในตัวของ พี เอส ทู ภายในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะเหมือนมากๆ แล้วก็จะมีพวกปีศาจหรือว่ามีพวกซอมบี้ให้เราจัดการด้วยนะครับ มี cutscene ให้เราเห็นด้วยนะครับภาพภายในตัวเกมก็ถือว่าทำได้ออกมาค่อนข้างจะเหมือนมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากไปลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้ดูได้ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับแล้วก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ เกมที่หกเนี่ยก็จะคนที่ชอบเล่นเกมแนวยิงกันบ้างเนาะสำหรับเกมแนวยิงเนี่ยก็จะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะดังอยู่ในช่วงหนึ่งนะฮะก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า ซี เอส โก นั่นเองนะครับแล้วก็ในเกม ซี เอส โก เนี่ยเขาก็ได้ทำ fan-made ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือทำมาได้ค่อนข้างจะเหมือนเลยนะครับซึ่งเหมือนทั้งตัวของปืนแล้วก็เหมือนทั้งตัวของด่านเลยทีเดียวนะครับเนาะสำหรับใครที่อยากไปลองเล่นเกมแนวยิงแล้วก็เป็นแนว ซี เอส โก FANMade อยู่นะครับก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้ดูได้เลยกันนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคภาพมาในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะครับเนาะก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ เกมที่เจ็ดเนี่ยก็ใจคนที่ชอบดูอนิเมะที่เป็นเรื่องของ Attack on Titan แล้วก็ยังหาเกมแนว Attack on Titan เล่นอยู่นะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Attack on Titan Fan Make นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับแฟนเกมเนี่ยเขาได้ทำออกมาค่อนข้างจะดูดีมากๆ แล้วก็ภายในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีภาพที่ค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยเนาะภายในตัวเกมนะครับจะมีไททันให้เราเลือกฟันเนี่ยมากถึง แปด ตัวเลยเกมนี้นี่ครับมีทั้ง พี ซี แล้วก็ในมือถือเลยนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ทำออกมาทั้งสองระบบปฏิบัติการเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นกันได้
You are in every dream.
สำหรับเกมที่แปดเนี่ยก็ใจคนที่ชอบดูอนิเมะกันอีกแล้วนะครับคล้ายๆตัวของ Attack on Titan เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Demon Slayer นะครับก็คือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับภายในเกมนะครับจะจำลองให้เราเนี่ยรับบทเป็นตัวของทันจิโร่นะครับพระเอกของเราแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นซันดิกิสึนั่นเองนะครับซึ่ง เราเนี่ยต้องเดินทางออกตามหาแล้วก็ล่าอสูร ให้หมดไปใน map นะครับแล้วก็ภายในเกมก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันจะบวกผสมแนว Open World เข้าไปด้วยนะครับเนาะเราเนี่ยวิ่งไปไหนก็ได้ตามที่เราต้องการเลยแล้วก็มันจะมีปีศาจพวก monster เนี่ยโผล่เข้ามาเรื่อยๆให้เราจัดการนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการไปลองเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับแล้วก็เกมนี้มีทั้ง พี ซี แล้วก็ Android นะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้ภาพมาในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมอง บุคคลที่สามนะครับเนาะ
You are in every dream and everything I lay my eyes on. What are you looking for when you look at me? You gotta know.
ก็มาอยู่สำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายกันนะครับสำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Fallout New Vegas Mobile นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะทำออกมาคล้ายๆตัวของ Fallout New Vegas เลยนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมือนบางตัวแต่ว่าภายในเกมเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรมากแต่ว่าคือให้เราเนี่ยเดินชม map ไปเรื่อยๆนะครับ map ภายในตัวเกมค่อนข้างที่ใหญ่แล้วก็ภาพในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากๆภารกิจต่างๆก็อาจจะไม่มีให้เราเล่นนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเกมที่ท่านได้ทำออกมาได้ ถอดแบบค่อนข้างจะเหมือนมากๆเลยนะครับเนาะแต่ใครที่ชอบเล่นเกมที่แบบเดินไปชมวิวไปก็เกมนี้ตอบโจทย์เลยภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเอง โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมอันดับที่สิบกันนะครับสำหรับเกมอันดับที่สิบเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Nier Automata Mobile สำหรับเกมนี้นะครับจะทำออกมาคล้ายตัวของ Nier Automata ที่อยู่ในคอนโซลเลยนะครับคือทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากๆภาพกราฟิกบนเกมค่อนข้างที่สวยเลยนะครับแล้วก็ มือถือสเปคต่ำเนี่ยไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีด่านต่างๆให้เราผ่านกันไปด้วยนะมี monster ให้เราจัดการด้วยเช่นเดียวกันเลยนะครับสำหรับใครที่อยากลองโหลดอยากลองเล่นเนี่ยก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนะครับเนาะ
Got nothing to hide. Got nothing, got nothing to hide. Got nothing to hide.
ก็มีบ้างสำหรับ สิบ เกมแนว FANMAD ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม